ปรับที่ไปเท่าไหร่
ได้กินแล้ว
กะว่า
ได้กินไหม
ก่อน
ไปแล้ว ขอหนึ่งจึ้ง
อร่อยอร่อย อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่
โด เนี่ยจอยจอยเอาแบบบิว
คือไม่มีใครกินไอ้นี่นะกินแต่สตรอเบอรี่
ไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออมันน่ามีแฟนแน่เลยตัดมาหน่อยดิ ก็ ถ้ามีแฟนมาเนี่ยแต่งตัวน่ารักเลยไม่เขาสวยแข่งกันอะไรอย่างงี้
ได้เปิดบริษัทประกอบ ให้เป็นประธาน
ใจถามเลยแต่ไม่กล้าใส่
นั่งเป็นประธานอย่างเดียว
ไม่กล้าใส่
นั่งอย่างเดียวนั่งอย่างเดียวเลย
เอาเอาดีป่ะ ขายอย่างเดียว
ตักใส่จานเลยตักใส่จานนะ
เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เอาไอติมไม่ไอติม
ของครับ
อะไรวะ
กินก่อนแล้ว
น่ากลัว เฮ้ยบิวไปดูเรื่องไอ้หมาตลกดี ไอ้หมาเป็นไงอ่ะ
อร่อยอร่อยดีสดดีอ่ะ
บิวบิวกิน
เปรี้ยวมาก
น่าจะอร่อย
เปรี้ยวมาก
ไม่กินไม่กินไม่ได้
อะไร
กินหน่อยเนี่ย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปรากฏการณ์ธรรมชาติลานีญาครับ
ขอหน่อยดิ
ขึ้นโดย
หน่อยพี่บี
อุณหภูมิต่ำลงกว่าปกติอันเนื่องมาจากตะวันออกเฉียง
อ่าสองคนนะ
ผิวน้ำทะเล
ได้เลย
ลองไปสตรอเบอรี่
ไอ้ไอ้ ใส่จานเลยใส่จาน
ไม่
ไม่กวนตีนนะเว้ยจะเข้าปากแล้วงับไปกินแม่ง
แม่ปังเนี่ย
รับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ
แล้วตกลงมันเป็นลูกใครวะ
ยาวได้
กินกิน
รักษา
ด้วย
แม่
ดีดิ้งดีดิ้งดีดิ้งเหรอ
เลย
อ่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ตัดลูกใหญ่เท่านี้ ดูดิมันจบ
อยากไม่ได้
ก็ไปถ่ายคนไข้เวลาเจาะเลือดแหละมันเจาะเลือดอ่ะ
ไม่ใช่
ดูว่า
ทำไมไม่เอาอ่ะ
แม่อยู่
จบลูกใหญ่มันก็ไปแล้ว
อ๋อไอ้คอไอ้คอเป็นพ่อเปล่า
ดูดิ
โอ้ยครับนึกโอ้โห
ปากกว้างจะตาย มีอะไร
ชอบมากเลยอ่ะ
นี่ถ่ายรูปไว้ดูไม่จืดเลยนะ
เปรี้ยวอ่ะ
โอ้ยอ้าวอ้าวกิน
โอ้ยปีนี้กินเค้ก
ขอให้แม่เฮงๆขอให้แม่
บอลทีนี้เว้ย
สุขภาพแข็งแรงนะ
กินเค้กมาในนี่ไง
ใช้คนใช้
เปรี้ยวอ่ะเค้กไอ้
กลัว
ไม่
หนา
ที่มันต้องกินกับแป้งด้วยมันถึงจะพอดี
กินกินเผือกหิมะไหม
ข้างล่างมันเป็นครีมไงมันจะช่วย
แม่จะกินขนมเค้กเอบีมัน
มันต้องมันต้องกินกับครีมมันถึงอร่อย
นี่มันในนี้ เก้าร้อยเองเก้าร้อยเอง
เอง เองหมู
โอ้ยเพราะสตรอเบอรี่ก็สี่ตาห้าร้อยแล้ว
ตั้งแต่ตอนที่ต้องโทรมานะเก้าร้อย
เฮ้ยตอนสตรอเบอรี่อย่างนี้แพง
ของอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่อย่างเดียวห้าร้อย
ของอะไร
ของเบสท็อป
ที่ไหน
ลงทุนไปเยอะ
เซ็นทรัลป่ะ
ชั้นไหน
เก็บมาเยอะ
ต่อ
ชั้นไหนอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยชั้นไหน
ยังมันเล็กกว่า
พระรามสอง
ไม่ชั้นไหน
เรานัดกันแล้วกินข้าวเจ้าของ
ชั้นล่างสุดเนี่ย
สวยเฮีย
จริงเปล่านัดประมูลด้วยสิ
ติดกับห้างเลย
มันจะไปรัดกระเพาะกันแล้ว
จะผ่าตัดแล้วกระเพาะ
โอ้ยตัดแล้วเนี่ย
จุฬาจุฬา
ไปเกาหลีเท่าไหร่อ่ะ
ตัดดีป่าวะ
แสนกว่า มีนี่โบ ไปไหน
พอดี
ไม่ได้อะ อะไรแพงกว่า
พอดีว่าต้องตามหล่อนะ
เพราะมันเข้ากันกับแป้ง น่าจะ
อยากทำมาสิ
มาอะไรนะต้ม
เอาเอาไปกินไป
ฮะ
ให้เขาห่อเลยหมดแล้ว
เอา
ร้องไม่กินไง
ไม่มีใครกินอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
ไม่มารัดกระเพาะรัดกระเพาะรัดตรงรัดกระเพาะแล้วอาหาร
ก็อีมาไปหน่อย
เพราะเรากินน้อยเรา ให้เรายังไม่ค่อยชอบกิน
ผ่าผ่าไปผ่ากระเพาะเหรอ ผ่ากระเพาะเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ผ่าไปรัด รัดกระเพาะกระเพาะ
เท่าไหร่
แต่กว่าบาท
เก็บไว้ดีกว่าแล้วเฟิร์ส